นี่มันทางของพี่ โดนไปก่อนเอาเดินติดนะเดินติดนะ ยัดโหมดไม่สนลูกใครแล้ว ก็ตีให้ติดหัวหมูกันไปก่อนนะครับติดหัวหมูกันทั่วหน้านะ โอ้ my god ด่านอะไร อันนี้ผมไม่ว่าโหแม่ง การ์ดจอผมแม่งเป็นไรไม่รู้ผมปรับอันนี้ไม่ได้ แสง ปกติผมจะปรับแสงเพิ่มขึ้นมานิดนึงเพราะว่ามันมองยาก แถวนี้น่าจะมีปะ น่าจะเครื่องเนี่ย เฮ้ยไม่มีเหรอ ด่านนี้แหลกมากเลยนะ นี่มันทางของพี่ โดนไปก่อนเอาเดินติดนะเดินติดนะ เรียบร้อย เฮ้ยมีไลท์เหรอ แม่งโคตรโอยเลยว่ะเพื่อน บัตรลัดเราขึ้นแล้วนะโอเคสวย ด่านนี้ผมเล่นแล้วมันหน่วงมากเลย คือผมไม่ได้เอา perk เกี่ยวกับเครื่องมานะรอบเนี้ยแบบว่า ล็อกเครื่อง กระทืบเครื่องแรงอะไรเงี้ยมีแต่กระทืบเครื่องเร็วนะครับ กระทืบเครื่องแรงก็ปรับมาใหม่ ยัดโหมดไม่สนลูกใคร เสร็จแล้วหนึ่ง มีคนวิ่งมาแล้ว อุ้ยคนนี้เป็นขายมุมว่ะ แต่ก็ตีหมดไม่สนลูกใครอยู่แล้ว ผมตีหมดไม่สนลูกใครครับติดหัวหมูกันไปตึงๆ คนนี้ต้องเป็นของผม ผมโซนแล้วนะ มีคนมาแล้ว ยัดโหมดไม่สนลูกใคร แล้วได้คนได้ไม้แบบนี้ ผมวิ่งไปรอเลยผมวิ่งไปอ้าวช่วยกันแล้ว ก็ตีให้ติดหัวหมูกันไปก่อนนะครับติดหัวหมูกันทั่วหน้านะ โอเค กระทืบเร็วครับเรากระทืบเร็ว ก็ติดหัวหมูกันหมดตอนนี้น่าทำอะไรลำบากขึ้นนิดหน่อย เราตาม ไม่มีปีไม่มีขุยบอกเลย จริงผมอยากไปดักหน้านะ แต่ก็น่าจะทันอยู่นะครับ อุ้มเลยแล้วกัน ใครจะมาพับไม้ก็พับ ไม่มีน่าจะไปฮิวกันอยู่นะอุ้ยฮิวกันไวจัง กองพยาบาลปะ กลัวเจอคนเก่งเราก็ต้องซ้ำ มันเป็น ขยันเดินซะด้วยนี่ เราวิ่งไปดักหน้าเขาเนี่ย เราก็ ติดตัวเลยก็ได้ ตีไปก่อนครับ ผมตีทิ้งนะคนเนี้ยไม่ค่อยอยากตีเยอะเพราะเป็นขาแมงมุม แล้วก็ช่วงหลังเจอคนเอาระเบิดแฟลชมาเยอะมากเลย อุ้ยโอ้โหไม่โดน ไม่ต้องห่วง ถ้าเขามาบล็อกอย่างนี้ ก็ติดหัวหมูไปก่อนและการ โอ้ยบล็อกล้มเลยเหรอ เฮียสุดจัด แต่เพื่อนเองมันไม่ดูอะไรไง ก็ล้มไปแทงหลังไหมน่าจะไม่มีนะครับ แขวนไป เสร็จแล้วเครื่องนึงเอ้ยสองเครื่อง เดวิดนี่รักเพื่อนจัด เดี๋ยวนะ แต่เดวิด มันไม่ดิ้นอ่ะ มันทำไมมันถึงไม่ดิ้น อะไรของพวกมันวะเนี่ยจริงถ้าดิ้นนี่หลุดนะเนี่ยผมว่า ไม่หลุดก็เกือบหลุดอะ เอาจริงๆนะเดเลดอะ มัน โดดปะ เดเลดแค่หัวหมูกับ ไออันนี้มันก็เก่งแล้วนะ แล้วก็พับไหมก็ต้องพับ น่าจะโดนผมตีละตรงนี้มันไม่มีไม้เล่นละ ติดหัวหมูนะโอเค แล้วใครก็แล้วมา อะไรกันแถวนี้วะเนี่ย รอบมันยาวอยู่นะ ก็ต้องพับไหม เขาปั่นกันไม่เสร็จอยู่แล้วเรารู้แล้วว่าอีกคนนึงอยู่แถวโซนไหน เดี๋ยวเราตีคนนี้ล้มแล้วเดี๋ยวเราจะไปอุ้มนะครับ อะไรยึกยักอะไรครับยึกยักอะไร ยึกยักอะไรเรานี่ทำอะไร วิ่งไล่ครับวิ่งยาวครับวิ่งยาววิ่งยาวยาววิ่งยาว มีกั้นหน้าต่างแต่ไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม้เอ้ยเอาโหแม่งยังมีอีกแผ่นหนึ่ง โอ้ยไม้มันใกล้กันนี่หว่าตรงนี้กับตรงนี้ เฮ้ยพี่วิ่งไม่กะไม่วิ่งดูผมเลยเหรอ เฮ้ยมีไม้อีกแล้ว อะไร เอาแน่ บัตรลัดตีนะผมเอาบัตรลัดตี เรียบร้อย เสียเชิง เหมือนมีแจ้งเตือนแถวเนี้ย มืดก็มืดมองไม่ค่อยจะเห็นเฮ้ย โอเค ช่วยกันดี ช่วยกันดีแล้วเรามี Save the Best นะครับ รูดไวมาก ถ้าไม่มีลุกเองก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเกมนี้ แล้ว เขาทำอะไรของเขาเนี่ย ตรงนี้ไม่มีไม้นะเพื่อน เสาอยู่ข้างหน้าเนี่ย นายจะถอนอะไร อะไรครับเนี่ยพอพออย่าถอนอย่าถอน แขวน เล่นอะไรครับเนี่ย คุณจะมา เล่นมุกตลกใส่ผมหรือ เฮ้ยเอาเรียกผมเพิ่งแขวนคนแรกกันเนี่ย แค่แขวนครั้งแรก โอเค เอ้ยลงเลยแห่งความทรมาน อย่างแรกเลย ขึ้นก่อนเลย เอาจริงๆไม่ต้องรีบก็ได้นะแต่ว่าถ้ามันมีคนมาเล่นมันก็จะฟรีนะตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้มันจุกเด็กแบบว่า ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่พังนะ แบบนี้มืดอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เรามีเจอคนจีนด้วย ขอฟรีหนึ่งที ยังเล่นอยู่ พับเลยเหรอ ไม้บ้านฟ้าไปเร็วมากอู้เขาปั่นตรงนู้นน่าจะปั่นกันสองแน่เลย เฮ้ยถ้าเขาเล่นตรงนี้เขาโดนผมนะ โอเค ผมว่าเครื่องนู้นอะ เนี่ยผมว่าเครื่องเนี่ย ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ยโอ้โหไปช่วยแล้ว เขาไม่ปั่นไฟเหรอคนนี้ ต้องซ้ำแล้วถ้าอย่างนั้น โอเค ได้ Save the Best ฟรีด้วย อุ้ยแม่งมีคนมาผมกดตีไปก่อนเลย ถ้าเราได้ยินเสียงคนมาใกล้เรากดตีรัวๆเลยก็ได้นะ เพราะว่าจังหวะที่เราตีโดนเขาอะ เขาจะพับไม้ไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะแต่ผมโดนไปแล้วรอบนึง เอ้ยแต่ผมเคยโดน โอ้ปั่นสุดเลยวะ ตีให้เขาติดหัวหมูไปก่อนก็ได้นะ แต่ไล่สุดเลย รอบนี้มันรอบมันยาว รอบมันยาวไปวะ มีไม้ โอเค แต่ก็ปั่นกันเร็วนะรอบนี้ผมไม่รู้ว่า จะรอดไหม เพราะฮิวเลยผมต้องรีบกลับไปซ้ำเอด้าให้ได้นะ ถ้าอยากจะไหว เพราะว่าเกมนี้เขาปั่นกันเร็วมาก เนี่ย พับแน่นอนคนเนี้ย ผมทำเอได้ผมก็น่าจะอันนี้แล้วล่ะ เข้าไม้ พับ ตัวกลับ เอด้านี่คือแบบ ต้องรีบซ้ำ น่าจะทันอยู่ ง้าง แล้วผมก็ต้องรีบไปไล่เครื่องนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอา perk เกี่ยวกับเครื่องปั่นไฟมามันจะเล่นลำบาก ปั่นไฟกันเร็วจัดเขาไม่ฮิวกันเลยดูเนี่ยเขาไปปั่นไฟกันอย่างเดียวเลย เครื่องได้อยู่นะ ไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่ แต่ผมเล่นลำบาก เพราะว่าเขาปั่นไฟกันเยอะ ไม่โดน ผมมีกั้นหน้าต่าง ไม้ไม่มี โดดเข้าอีกทีหนึ่ง โอเค เขาเอาเสาไกลมาหรือ ทำไมผมรู้สึกเสาไม่ค่อยไกลกันเท่าไหร่เลย ปั่นกันเครื่องไหนนี่ ไปช่วยกันละ เขาลากผมมาไกลเลยวะ พับได้ น่าจะไล่ได้อยู่มั้ง บ้านฟ้าเขาเสียไม้ไปแล้วอะ ผมเข้านี่แล้ว เอาดิอ่ะ ผมว่าไม่ทันหรอกกลับไปเขาน่าจะปั่นกันเสร็จแน่เลย ผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยเสาไกล เขาน่าจะเอาเสาไกลมา เดี๋ยวผมค่อยเช็คเลย ต้องรีบไปเครื่องนู้นครับ เนี่ยถ้าผมมีกระทืบแรงนะเครื่องนู้นอะเครื่องมันปั่นเสร็จช้านะครับถ้าผมมีกระทืบแรง เครื่องแรงมาก โอเคมีคนไปช่วยแล้วด้วย ใช่ไหม ต้องไม่ให้เขาช่วยกันนะ แต่ผมไม่น่าทันเขาน่าจะดึงกันเสร็จ ผมซ้ำเลยแล้วกัน เฮ้ยทำไม เขาวิ่งเร็วมากเลยอะ ทันไหมทันไหมทันไหม อ๋อเขาไม่เปิดประตู เขาไปฮิวกันก่อน โอเคผมเจอแล้วหนึ่งคนแสดงว่าเจ๊กอยู่โซนบ้านฟ้านะครับ คนนี้เห็นผมแล้ว โอ้อยู่นี่กันหมดเลย ผมก็แซงอะผมแซง ผมซิกแซก ตีเจไปก่อน วิไหล ผมต้องรีบไล่คนนี้ให้ได้นะ ไม่งั้นเขาไปเปิดประตูกันทันนะครับ เฮ้ยแล้วเกมผมเป็นอะไรแล้วแม่งกระตุก ซื้อฝั่งนี้แล้วกัน เปิดประตูแล้ว น่าจะออกคนเดียวแล้วล่ะ ถ้ารอบนี้ผมเอา perk เกี่ยวกับเครื่องมาน่าจะได้ ค่าถาม ได้อยู่